สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน พบกับผมเกษตรกรออนซอนอีสานนะครับ เอาพบกันในมื้อนี้นะครับ ก็มีเมนูเด็ดมาแนะนำมาเสนอนะครับ ลาบก้อยซอยห่าง มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดก้อยเนื้อนะครับ ลาบเนื้อ หรือว่าเอิ้นว่าก้อยเนื้อล่ะครับผม เป็นซอยห่างๆ เนาะ เป็นสูตรของผมเองนะครับ ที่ผมใช้ทำกินอยู่ในชีวิตนี่แหละ ก็เฮ็ดกินตามแบบฉบับของผมนี่แหละ เป็นสูตรของผม ก็นำมาแชร์มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ ไผจะเฮ็ดตามเฮ็ดนำก็ได้ หรือว่าไผจะมีสูตรเด็ดกว่านี้ก็โอเคครับ จัดกันไป สำหรับเครื่องปรุงนะครับ เครื่องสมุนไพรก็มีต้นหอม ผักชี และก็หอมเปรย์เนาะ ใส่สามอย่างนี่แหละครับ เพราะว่าไปซื้อมาจากตลาดแล้วก็สามอย่างนี่ก็ 20 บาทละ เอ้า มีส่ำใดใส่ส่ำนั้นแหละครับ ขอให้มันมีแหน่ มันก็หอมละ ส่วนเนื้อนะครับ เนื้อนี่ก็ไปซื้อมาจากตลาดเช่นกันพร้อมกันนะครับ ประมาณกิโลหนึ่งเนาะ เนื้อก็ถือว่าโอเคครับ สวยงาม สีสันน่ากิน เอาเนื้อมาหั่นนะครับ ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ก่อน จากนั้นเอาแต่ละชิ้นนะครับ ไปซอยบางๆ หั่นบางๆ ซอยห่างๆ ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นเนาะ ซอยไปเรื่อยๆ ครับ ใจเย็นๆ เนาะ ซอยบางๆ ไว้ เพื่อเวลาปรุงแล้วมันจะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำ ขม กินแซ่บดีครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราหั่นเนื้อเสร็จแล้ว เราก็เอาไปใส่ภาชนะเป็นหม้อ หรือว่าจะเป็นชามกะละมังบ่ได้น้อย เพื่อใส่ในการปรุงเนาะครับ ในการคนลาบ ถ้าใส่น้อยหลายก็บ่ดีเนาะครับเนาะ มันคนยาก ก็เอาที่พอดีพอเหมาะล่ะครับ กะว่าเวลาเราเอาทัพพีลงไปคน ไปปรุงเครื่องแล้วมันจะได้คนง่ายๆ มันจะได้เข้าเครื่องง่ายๆ บ่ต้องใช้เวลาในการคนโดน เอาใส่หม้อไว้เนาะครับ แล้วก็จากนั้นเอาเลือด แล้วก็เอาดีลงไปนะครับ เพื่อเอาไปหมักเนื้อไว้ก่อน ใส่แล้วแล้วก็คนๆๆ ไว้ครับ เพื่อให้เนื้อเนี่ย มันมีสีสันสวยงาม และที่สำคัญมันจะมีความแข็ง แบบมันจะแข็งๆ ขึ้นมานิดนึง บ่ได้เป็นเนื้อแล้วๆ นะครับ มันเป็นแข็งๆ ขึ้นมา ก็ทิ้งไว้ประมาณจัก 10 นาทีนี่แหละครับ เราค่อยกลับมาปรุงเนาะ จากการที่เฮาหมักเนื้อไว้แล้วเนาะครับ ประมาณสัก 10 นาทีนี่แหละ เฮาก็มาทำการปรุงได้นะครับ เอาเกลือใส่ลงไปจักนิดหน่อยนะครับ บ่ต้องใส่หลายเนาะ พอประมาณนิดๆ จากนั้นนะครับ ก็เติมเครื่องปรุงอื่นๆ ชูรสครับ ลงไปจักหน่อย เอาพอประมาณนะครับนะ ใส่หลายแซ่บหลายบ่แม่นนี่ครับ ห่าลางเทื่อใส่หลายเกินไปก็บ่ดี ตามด้วยพริกครับ จัก 2 ช้อนโต๊ะเนาะ จากนั้นก็เป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆ และเป็นข้าวเหนียวด้วยยิ่งจะหอมดีนะครับเด้อ สำหรับผู้ใดบ่มีเวลาก็เอาใส่อันที่เฮาเก็บไว้ก็ได้ครับผม หอมคือกัน จากนั้นนะครับ เติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อย พอประมาณนะ อย่าเอาเค็มครับ มันจะแก้ยาก ตามด้วยดีอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ลงไปดี เพื่อเพิ่มความขม ขมเท่าใดแฮ่งแซ่บครับ สำหรับลาบเนื้อ ก็ขมพอประมาณแล้วเนาะครับนะ ขมเกินไปก็บ่ดี ทำการคนครับ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน คน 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 อย่าคนโดนนะครับเด้อ มันสิกลายเป็นส้มก่อน เอาพอประมาณละ กะว่าเครื่องปรุงต่างๆ มันเข้ากันได้ดี ทำการชิมรสครับ หยิบใส่ปากมากินเนาะ ชิมรสเบิ่งจักหน่อย เอาช้อนตักขึ้นมาครับ ช้อนตักขึ้นมาชิม ถ้าผ่านนะครับ ถือว่าโอเค รสชาติใช้ได้ ขมดี นัวแล้วก็โอเค ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่หัวหอมลงไปเนาะครับเนาะ หอมที่เราซอยไว้ หอมผักชี ผักหอมเปรย์นี่แหละ ใส่ลงไป ทำการคลุกเคล้าคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ครับผม ในการเฮ็ดลาบง่ายๆ ครับ บ่ได้มีสูตรยุ่งยากอิหยัง ถือว่าเนื้อนี่เป็นอาหารที่เฮ็ดง่ายที่สุดแล้วครับ ลาบเนื้อนี่เนาะ คน คน คนครับผม เป็นอาหารที่อยู่กับคนอีสานหรือว่าคนไทยมานานครับ สำหรับลาบเนื้อนะครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับผม คนให้เข้ากัน ตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทานได้แล้ว เป็นสูตรการทำลาบเนื้อก้อยเนื้อของผมเองนะครับนะ ลาบดิบๆ ผู้ใดจะทำตามก็ได้นะครับ หรือว่าผู้ใดมีสูตรที่ดีกว่านี้ สูตรเด็ดกว่านี้ก็แชร์มาบอกกันนะครับเด้อ จะได้เอาไปปรับปรุง เอาไปเฮ็ด มาครับพี่น้องมา กินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ มีลาบแล้วครับบัดนี้ ก็ต้องมีผักมากินกับแหน่จักหน่อย ผักก็หาเอาได้เท่าที่เราจะหาได้ล่ะครับผม มีอันใดก็กินอันนั้นละ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไป สำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ